ห้าว่าไงน้อง
พี่เอส ไอ้การ์ดนี่มันจะคุ้มจริงๆเหรอวะพี่
ไหนอะมึงเข้ามาแชร์จอดิน้อง
อ่ะผมผมเข้าแชร์จอแป๊บ
กี่บาทครับวินพี่กี่บาท ดับหนึ่งเขาเขาทักมาถามผมละ
เฮ้ยมึงขาย มึงขายใครไปอ่ะไอวินซีดานอ่ะ
ขายใคร ซีดานซี ทีมดีไอคอนเขามายืมไป
อ๋อ
ยืมผมบอกว่าผมเป็นหกเก้า
อ่า นั่นแหละพี่ดีไอคอนอ่ะผมขอซื้อตัวไม่ซื้อขายให้ทีน่ะฟรีตลาดทีนี้
<laughs>
รู้มือ
คือ
บอกเขาแล้ว
มึงจะเอาสนุกหรือว่ามึงจะเอาคุ้มล่ะต้องถามตรงนี้ก่อน
คือไอ้การ์ดนั้นมันการันตีแหละพี่ว่ามันคุ้มอ่ะ
ไอเนี่ยมันได้ร้อยร้อยหนึ่งแน่แน่
ก็การันตีเกือบร้อยล้านล้านแน่ๆล่ะ
ก็ร้อยล้านล้านอ่ะ
ก็มีโอกาสโดซียูเยอะอะ
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่ มึงอยากได้อะไรอ่ะ
รอรอบนี้แค่ยี่สิบตัว
ไม่มันจะโดซียูอะไรวันนี้ผมจะตีคนนี้ดิมันโหดก่อนเอาง่ายโดซียูก็ไปไกลครับชิดซ้ายอ่ะ
มึงบอกว่ามึงจะตีแต่ว่ามึงไม่มีเงินเอ็มตีมันอะตอนเนี้ย
กี่บาทครับพี่อาร์พีเอสกี่บาทแล้วเก้าเก้าซียูอ่ะ
ก็นี่ไงก็เงินเนมอยู่ในตรงนี้นี่แหละเนี่ย
กลับเราอันดับแล้ว กลับเราอ่ะ
ก็ต้องแลกเจ็ดสิบอ่ะ
งั้นก็ต้องเอาเจ็ดสิบบอล ได้เอ็ม
เดี๋ยวเอ้ย แต่ถ้าผมเอาเนี้ยผมก็มีโอกาสได้แบบเนี่ยพวกเนี้ยนะ
เดี๋ยวต้อง
ก็ใช่ไง
เว้ยเนี่ย
อ่าแล้วถ้าแม่งออกฟันได้มา
มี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 โอกาสอะมี
เฮ้ยมึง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 ถ้ามึงจะเอาอันนี้มึงมึง
ไม่ การ์ดนี้เนี่ยผมผมได้อย่างโหดเลยเนี่ย
ไม่ ไม่ถ้ามึงจะไอ้นี่มึงใส่มัดเทกูตัวหนึ่งดิ
มาเทียอะไรอะพี่
มัดเทอูได้ไอ้สัตว์
มัน มันมันเอ balance มันจะเสียนี่ดูดิ เอ็มมันเอ็มมันแพงมาเทอะ
ไม่แพงเอ็มถูก เอ็มยี่สิบกว่า
ไหนวะ ไหนมาเทอุสอะ
เขียน M A T T M A T T อ่ะ M A T T เนี่ยเห็นป่ะยี่สิบหกเออ
มาเทอุส ยี่สิบหกล้านบ๊อบบี้ชาวตัน เฮ้ยแต่ผมอยากได้ชาวตันเลยพี่
เดี๋ยวกูซื้อไอ้ ไอ้นี่ให้ก็ได้
ต้องให้อ่ะ
เออหานอกให้เนี่ยมึงเอาไปแคมออกดิ
ใช่เหรอพี่พี่เบคเลยเหรอ
เออมึงเอาพีเบคออกดิมึงมีเบคอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ ออกไม่พอหรอว่า เทียบราคามันเท่าไหร่
ไม่ได้พี่ถ้าเอาเบคออกก็ซวยเดี๋ยวพี่เบคมัน M น้อยอ่ะ
เท่าไหร่เอ็มเท่าไหร่เบค
เอ็มเอ็มยี่สิบเก้าล้านอ่ะ
เอายี่สิบเก้ามัดเทมันยี่สิบหก
เอาเทใส่อ่ะถ้ามาเทใส่ balance balance ดีกว่าเพราะมันเทมันร้อยยี่สิบเก้าเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนะยี่สิบหกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูเปอร์เซ็นต์แป๊บ อันนี้ว่าพี่ชาวตันโอกาสออกห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เอาแบ็คแฮมออกไปใส่
มัดเท
มัทเทอ่ะ
อ่ะ
ก็เท่ากับ
เห็นปะ
อ่ะ ดู
เท่าเท่า
ดีกว่า
ดูดีกว่า
อืมอืม
กี่บาทครับเฮ้ยเขาถามไปกาก้ากี่บาทพีเอส
ซานเนติเดี๋ยวแป๊บนะ ซานเนติสิบห้าเปอร์เซ็นต์
กลับเราว่า
นะ
กาก้าเขาถามผมนี่ไง
อ๋อ อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
อยาก
เดวิดพี่เบคว่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ ของพีเอส
ตีดาน พี่เบคก็เสือกไม่ได้เล่นหน้าตรงนี้ด้วย โรนัลดินโญ่ผมว่าเปลี่ยนโรนัลดินโญ่นี่แหละเป็นพี่เบค
ถ้าพี่จะขายกาก้า พี่ขอราคาที่พี่ได้มาตอนเช้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ด
ได้หรือเปล่า
สิบเอ็ดว่ายากนะ
เพราะว่าเขาเขาเขาเพิ่งจบไปสิบห้า มีคนเพิ่งจบไปสิบห้ายากก็เหี้ยละไอบอล
ก็ขึ้นอยู่กับคนมันจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
สิบเอ็ดให้สิบเอ็ดเพราะว่าผมจบมาสิบเอ็ดเหมือนกัน
เขาบอกว่าได้สิบเอ็ดจบ
โอเค จบเดียว แบ่งปันครับ
คุ้มเลยดิเอ็มสองร้อยล้านอ่ะพี่คุ้มเลย
เท่า เท่ากับว่ากูอ่ะไม่เสียไม่เสียเงินค่ากาก้า กูกำไรกาก้ามาตัวหนึ่งสามหมื่นเท่ากับว่าแบ่งปันให้คนในขับไป บอกเขาตั้งเลย
ขอเลขบัญชีดิ
ได้เลย
ตั้ง
ไอ้เหี้ยผมลังเลเลยว่ะไอ้เหี้ยผมกลัวเปิดได้พวกฟันไดนี่แหละผมจะไม่มีเอ็มพีโรนโดอ่ะ
ก็หาก็ได้เอ็มอ่ะ เดี๋ยวมีคนสานต่ออีกบอลไม่ต้องกลัว
ที่สามร้อยล้านล้านไอ้เหี้ยกาก้า
ถ้าแต่ถ้าบอลเอาเจ็ดสิบอะยังไงบอลก็ได้ M นะ
ก้า กาก้าสามร้อยเขาบอกเขาตั้งแล้วอะ
ผมกลัวแม่งจะออกพวกไอ้นี่แหละพวกไอ้เหี้ยพวกคาฟูนี่แหละ แต่ถ้าผมเปลี่ยนคาฟูอ่ะไอ้เหี้ยสยองว่ะ ถ้าอย่างน้อยมันออกมาเอาเอ็มยังจะดีกว่าคาฟูมันเท่าไหร่ยี่สิบสี่ล้าน
แต่จริงๆพี่รู้นะบอลว่าแม่งจะออกอะไรอะเท่าที่พี่เห็นหน้าดาบเนี่ยพี่รู้แล้วนะ
พี่ว่ามันจะออกอะไรอ่ะ
ป้อนไอ้สัตว์โดนแน่ไอ้เหี้ย
บุฟฟอน
<laughs>
โดนแน่ถ้า
เอ๊ะ
ใจใจไปเลย
มึงเลือก
ใจใจไปเลย
อ่ะมึงไม่เปิดเจ็ดสิบเอาร้อยล้านมึงก็เอาบุฟฟอนสิบห้าล้านไปบอล
กูเห็นบุฟฟอนมาสองตัวแล้วเอางี้ดีกว่าบอลวันเนี้ย เห็นบุฟฟอนมาสองตัวแล้วล่ะ
เขาตั้งยัง เวน
ตั้งแล้วครับสามศูนย์หนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่พี่เห็นบุฟฟอนมาสองตัวแล้ววันนี้
เขาโอนแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะงั้นพี่ขายเลยนะ ใช่ไหม
บอกราคาหวานจัด
ชัวร์ไหม
ผมว่าเอาชัวร์สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งโอ้เอ็ม
ไม่พี่เป็นไรพี่
โอ้ เอ็มหวานจัดสามร้อยล้านล้าน
พี่พี่เป็นไรอ่ะพี่
หวานหวานหวานมันหวาน
เอ็ม เอ็มสาม
พอยัง
ไงบอลมันหวานก็ต้อง
ร้อย
ผมว่าพี่แปลกๆนะ
นิดหน่อย
เอ็มสามร้อยเฮีย
หมดแล้วครับ
ลิ้นเลื่อมเลยนะพี่เป็นไรอ่ะพี่ใหญ่
ไอเต้ยมันรับได้แค่นี้ว่ะ มันมีใบสามสิบอ่ะไอ้สัสเต้ย ต้องรอป่ะ
เห็นอเล็กซานเดอร์อาร์โน
รอทำไมก็เติมสองพันมาเดียวสามสิบบาท สองพันไป
ผมหาไว้ให้หาได้หรอ มือหาได้เวลา
เติม
เออถ้า
ตอนเนี้ย
เติมเติมแพ็กการ์ดพี่
ถ้าพี่มีสีม่วงอ่ะพี่ก็ไอ้นี่ได้นะในในในมือถืออ่ะไปกดได้อยู่มั้ง
ไม่เติมเติมการ์ดก็ได้พี่เติมแพ็คสองพันอ่ะพี่
กดสามสิบอ่ะ
เป็นมันเขียนอะไรวะ
อ๋อ สีม่วงมันคือ หามือหาได้เลยไหม ใน challenge คืออะไรใน challenge
เต็มตลาดปะวะ โอ้เทนเต็มตลาดไว้ก่อนเลยครับ
ข้างๆคำว่าทีมอ่ะดิพี่
ต่อ
ไอสัตว์ไปไอ้ส้นตีนเลย
เฮ้ย ที่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดไอ้นี่ดิเล่นแรงก็ไม่ได้ไปเปิดไอ้นี่ปะไปเปิดไอ้เนี่ยเปิดที่
ข้างๆว่า อ๋อนี่ไง
เนต้าร้อยสามสิบไม่ได้ด้วย
มันหนึ่ง หนึ่งพันที่มันอยู่ในเนี่ย
อ๋อซื้อ pass มี pass มาขายแล้วเหรออ๋อไม่มี อ๋อนี่ไง Battle Pass มีแล้ว
เนาะ บอลเนต้ามาใส่ผมจัด balance ทีมใหม่ก่อน
ซื้อ Battle Pass คุ้มกว่าปะ
ต้นพาร์ทเหรอแล้วก็นะ ต้นพาร์ทยังไม่ถึงอะดิ
เนี่ยมีแล้วเนี่ย
นะ
อเนติ
มันถึงหรือยังอะพี่ชาย เออมันถึงแล้วเหรอ ต้นพาร์ทอะ
เออเวลเวลยังไม่ถึง
ถึงเลย
ถ้าซื้อหมดได้หมดเลยปะเนี่ย
มันยังไม่ไม่ถึงก็บอกยังไม่ถึง
เนี่ย balance อะ balance ที่คุณคู่ควรอะ
อ้าวเหรอ อ๋อนี่ไงได้แล้วนี่
นี่ไงสามสิบ
แหมได้แล้ว
ผมได้แล้วผมว่าผมว่าบุฟฟอนแม่งไม่มาว่ะพี่
มารับดิ มารับดิ มึงมารับมึงมารับแต่
แล้วแต่บอลนะ
บอลต้องไปเปิดเพิ่มอ่ะทัวร์ถ้าจะเอาเอ็มอ่ะกูดูแล้วอ่ะเจ็ดสิบตั๋วอะ
ใช่ไหมเนี่ยใช้กูซื้อกาก้ามาสิบเอ็ดใช่ไหมเนี่ย
คือ กดไปสามเก้าปุ๊บมันจะต้องเหลือประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบกว่า จะต้องก็เนี่ย สักนิดนึงอ่ะ
ผมกดเฮี้ยนี่สองรอบเลยพี่
อ๋อสองรอบเลยเหรอ
อืม
โอเค
ผมว่าผมแม่งปีศาจว่ะ
เอาเด มัดเทมาจบ
แต่ได้อะไรมาก็ไม่มีเอ็มนี่หว่าใช่ไหม
มาเทผมไม่ได้เดี๋ยวผมเอามาเทแบบ
เอางี้ยังไง
ล่ะ
โอ้มึงเอามัดเทมาดิไอ้บอล
ก็ได้แต่แต่อย่าเป็นธงอิตาลี
ผมอยากได้พี่เบคอะอ่ะผมเอามาเทมาแล้ว
เออมาเทให้กูหน่อยพี่เบคมีบอกก้าแล้ว
เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
งั้นผมก็มีเอ็มเพิ่มผมเอาเพิ่มใส่พี่นี่เลย
ถ้าเยอรมันยังไงก็ต้องมัดเท แต่ต้องดูว่าเป็น
เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่แต่ถ้า
การ์ดไอคอนหรือเปล่า
ถ้าเอ็มมันแพงแต่ stat น้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นนะบอล
เก้า
แต่จะเยอะขึ้น
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
อ๋อแต่แต่แต่น้อยถ้าเอ็มเยอะอ่ะมันไอ้นี่เว้ยมันมัน
ใช่มันก็ได้ยากพี่
มันอิงทั้งคู่เว้ยมันพอกัน
อ๋อ
มันอิงมันอิงหมดผมผมรู้อันนี้ผมดูมาทุกช่องก่อนผมมาเปิดเนี่ย
อันนี้คนในขับครับผมแบ่งปันให้ผมเหมือนผมได้มามาเฟียผมไม่ขาดทุนอ่ะ ผมแบ่งปันให้ครับคนในขับ เพราะว่าเพราะว่าเอ็มมันสูง เอ็มมันสูงไปแล้วมันไม่ควรราคานั้นแล้วครับ เอ็มมันสูงมันสามร้อยล้านล้านอ่ะเอ็มมันเบอร์ไปแล้ว คือเราเราจะมาคิดเขาหมื่นห้าก็ไม่ได้เว้ยมันเพิ่มมาร้อยหนึ่งอ่ะ มันเพิ่มมาร้อยหนึ่งอ่ะเท่ากับเจ็ดพันอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ผมไม่ได้ขายเอากำไรอะเดผมขายเอามิตรอะมิตรภาพที่แบบว่าสมมุติเขาผมขายตัวเนี้ยเขาถูกใช่ป่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเขามาขายให้ผมถูก นึกได้ภาพปะ แต่คนนั้นนะผมขายให้แพง <laughs> เพราะผมมีตัวเดียวไงตอนนั้นอะมีตัวเดียว
แล้วสิบอะไรเท่าไหร่ ร้อยร้อยสามสิบสาม
รามรามเหรอรามร้อยสามสิบเหรอวะ ไหนวะพี่
สามร้อยสามสิบ มาสิบสิบแล้วล้านเลยหน่อยอ่ะอันนั้นนั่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 นสะสิบล้านเป๊ะๆน่ะลามอ่ะออกลามแน่กูรู้แล้ว ปาบ
ไม่ได้พี่ถ้าเอารามมา ทีเนี้ยว้าวุ่นเลยเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไอซานเนติได้ทางนั้นอะ ไม่ได้พี่ลามาสิบแปดมันกินเปอร์เซ็นต์ไปเยอะไปพี่
อ่า
ไม่ทำผมตาย นี่แหละ บอกเลยนะ
เดี๋ยวจะไปเฮียถ้ามันออกฟันไหนอ่ะเฮียเครียดจัดเลย
เด็กๆแม่งงี้แหละงี้แหละรู้มือเลย
ไปเช็คเวลามาให้ด้วยเต้ย ไปเช็คเวลามาให้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งกดนะบอล
อย่างนี้แหละ ผมจะกดแล้วครับทุกทุกคน
สองทีอ่ะ
โอ้โหเสียวจัดสัตว์
ผมไม่เป็นหัวแถวว่าคนเขาเล่นคลาสเจ็ดสิบกันอ่ะผมอยากเป็นหัวแถวผมกดเชี่ยนี่ดีกว่าวะ
อ่ะก็จริงก็จริง
อืมพวกนั้นมันไม่ใช่หัวแถวไอ้พวกไม่ใช่หัวแถวผมเป็นหัวแถวเดียว
เฮ้ยพี่เห็นฟันเหยินมาแล้วว่ะบอล
แต่บ๊อบบี้ชาลตันมีคนได้แล้วนะ
โอเคพี่
นั่นคือพี่เอง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ได้ไปแล้ว
เออแต่พี่ใช้หรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ก็ตัวชอบ
พี่
ใช่หรือ
มันอะ
ใช้ดิ
เปล่า
ตัวรักตัวรัก
ก็ไม่รู้อะดิถ้า
ก็มันเปิดหกหมื่นเพื่อเอาบ๊อบบี้ชาวตันนะเด
พี่ใช้ดิ เออ
ถึงอะดิ
ไม่เป็นไรมันอยู่มันอยู่กับผมแน่นอนอ่ะผมเอาเลยแหละถ้างั้นอ่ะ มาทุกคน มาเลยเว้ยไอ้เหี้ย ซีดานอะซีดานมาแน่
ฟันเหยินมาแล้ว
Let fucking go กูกดเลยตักไม่สนเลยทั้งนั้น โคตรพ่อใครมาโอซียูไอ้เหี้ยชิบหายละ
ซียูเฮียเอ้ย
งานเข้าไอ้เชี่ยซาเนติ
อิตาลี กูว่าแล้ว
โอ้เนต้าไอ้ควายเอ้ยมาหาพ่อมึงอะ
ไม่ใช่ อ่า
เจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะไอ้เหี้ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะมา
ยี่สิบโอ้โหเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เปอร์เซ็นต์อะ
ไอสัตว์เนต้ามึงมาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะร้อยสามสิบอ่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์คือมาเทอุสนะเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากับ
เออ
กูกดต่อเลยกูกด
มาเทอุสนะ
เฮ้ย
ต่อเลยไม่สนไอ้เหี้ยเจ็บแล้วเจ็บ
เยอรมันไปขอร้อง
มาเทค่ะ
อีก
โอ้อา
ฮะฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ยบวกเก้าไป
เหมือนกูเลย
What เหี้ยอะไรอะคนหรอครับ จี เอ็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์มึงมาได้ไงอะ ไอตัวนัดบอลน่ะ จี เอ็ม
<laughs>
เหี้ยอะไรอะมาสองตัว
ว่าแล้ว
เฮียหัวแถวเว้ยบอล
ไอ้เหี้ยโคตรล็อกเลยกิจเหี้ยเนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ย
เหลือไว้ก่อนก็ได้ว่าเผื่อเติม
พ่อแม่ตายหรือเปล่าวะ
เผื่อเผื่อเติมเพิ่มเหลือไว้ก่อนก็ได้มั้ง
เออว่ะ โอ้ หมดไฟเลยอย่างนี้ ไอ้เหี้ย
ร้อย
มึงบ้าหรือเปล่าเจ็ด
ถ้าตีแตกอีกเลิก
เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาสองตัวมึงบ้าเหรอ
<laughs> เลิกรับเถอะ
จี เอ็ม มึงบ้าเหรอ เอาปูโยมาให้กูก็ได้ร้อยสามเอ็ดอ่ะ โอ้ห่วยเอ้ย แม่งดูมันให้กูอ่ะหมดแล้วสองหมื่นที่เติมไปมันได้สำนี่แหละ งอมไหวเฮียหัวแถวเป็นหัวควายเลยทีเดียว ไอ้ไอ้สัส โอ้ยเฮีย
ขายแม่งเลยเหี้ย
โอ้ยหัวแถวเป็นหัวควายอ่ะ
แถวอยากเป็นหัวแถว เจ็ดสิบล้านล้านเอาหวานไว้อยู่แล้ว
โอ้งั้นก็อด งั้นก็อดตีโดเลยอะดิ
ตีได้ตีได้ตีได้ตีเอาไอ้นั่นน่ะใส่สองตัว
มันมีร้อยสามสิบสองตัวใส่ได้อยู่
เออว่ะ เออว่ะ
เอาเนต้าใส่สองตัว
แล้วก็มีเอ็มอีกนี่ไงพี่มันจะไม่ตีได้ไงอ่ะ
แต่ว่า
มันไม่มีใคร
กูเห็นภาพ
ไม่มีใครหยุดผมได้นอกจากตัวผมเอง
กูเห็นภาพสีเหลืองบอลกูเห็นภาพจริง
ผมเห็นมาตั้งแต่ตอนผมนอนละ
เฮ้ยแต่มันบอล มัน ตอนมันมันมีพี่อยู่เหมือนตอนนั้นเลย
เออผมนี่แหละมือทองพี่ชายผม
ตอนที่ตีโดตีดีโอ
เปิดแม่งเลยการ์ดพวกเชียร์เนี่ยไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันหรอกแค่เกียร์มันให้กูอย่างเงี้ยกูไม่เอาแม่งอะไรละ
ด้วยซียูนะ
ทาง เอฟ ซี ออนไลน์ขอขอบคุณ คุณบังบอลขอบคุณหาพ่อ
ฝรั่งเศส เฮ้ยอ
เฮ้ยออง
มึงเหรอครับ
องลี
เฮ้ย อองลีนะ
ลี
อองลีปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออหือ
ไอ้
สวยครับพี่
หกสิบ
เหี้ย
ขอบคุณนะ เอฟ ซี ออนไล
ไอ้เหี้ย
น์ มันซ่อนอยู่ในใบกากใบนี้นี่เอง
ได้ตีแน่
ไอ้เหี้ย
โอเคมันซ่อนอยู่ในใบกากใบนี้ผมเห็นคนหาอองลีนะ ผมเห็นคนหาอองลีนะครับ ผมตามหาคนนั้นที่เขาหาก่อน ไหนครับใครหาอองลีครับเนี่ยหาอองลี
อ๋อไอ้วินแสดงว่าคนนั้นที่ซื้อกาก้ากูไปเขากำลังหากาก้าอยู่เหรอ ฮะวิน
ผมเจอคนที่หาอองลีครับ
ฮะวิน
เอ้าเขาหาอยู่ไงพี่
หรอ
นี่ผมกันแหละเออ
เออ แล้วตอนแรกเขาหาไม่ได้หรอหมื่นห้าตอนแรกเขาไม่สู้ราคาหรอ
ผมถามมาก่อนว่าเขาได้หรือยังครับอองลี ไอศาสตร์ได้
หมื่นห้า
ว่าไงเวน
หรือยังครับพี่อ่ะ
ใครอ่ะยังไม่เห็นเลยหมื่นห้าเขาไป
พี่ชายผม
เวส
ขายอ่ะ
ได้ได้หรือยังครับ
เออ
ว่า
มึงไอ้นี่วะเติมมันอ่ะ
เจ็ดเค
หมื่นหนึ่งเขาบอกหวานเจี๊ยบอ่ะว่างั้นอ่ะ
งั้นเปิดวันนี้
รออะไรอ่ะ
เขาบอกว่า
เลยเหรอ
โอ้ยเนี่ยมา
เป็นราคาที่ราคาที่
เปิดเลย
ที่ถูกกว่าที่เขา
เรทกำลังมา
ชีวิตต้องโดนทำลา
คิดไว้
เรทกำลังมา
ย แม่จ๋ากูก็กลัว กูก็กลัวว่ะ
เฮ้ย ร้อยยี่สิบเก้าเต็มเลยละ
โอ้ได้แล้วครับโอ้ได้ได้แล้วโพสหาพ่อมึงเหรอครับ
เอ้าก็เขาได้แล้ว
กูขายฟรีเลย กูขายฟรีเลยครับไอสัตว์
ต้อง stream ไม่เหรอ
แล้วผมด่าพ่อพวกนั้นด้วยใครโพสหาแล้วด่าบอกว่าได้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ผมขายว่าฟรี โพสว่าฟรี
แล้วแชร์จอยพี่ดูเอานะ
อ่ะ
เออ
ถ้างั้นไอ้โง่นะมันก็โง่ไงที่มันที่มันที่มันได้แล้วอ่ะมันพลาดจากผมอ่ะ ผมขายฟรีเลยครับรีบไปจัด รีบไปจัดครับเด็กๆรีบไปจัดครับ
<coughs>
ท้าอดหมดนะอองลีนะน้องๆไปจัดเลย เอาเอ็มไหมผมขายนอกได้นอกกูไม่นอกกูขายเอาเอ็มทำไม
อ๋อ
โหถ้าติดนะไอ้เหี้ยถ้าติดนะบอลไอ้เหี้ยถ้าติดนะ
ในใต้เนี่ยนอกไหม นอกกรอบหรือเปล่า
นี่ไงพี่เอสมีคนแท็กพี่อยู่ไอ้พงพระสุอะพี่
ยึดแม่เนี่ย ไม่มีคนทักกูมาแล้ว ทักกูมาแล้ว
อาเซลเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช่
ซื้อไปดิ
ห้าพันครับ ที่พิมพ์ใน stream
ก็ซื้อ ห้าพัน
ว่ามันจะฟรีอะเดห้าพัน
ไม่ฟรีหรอกมัทเทมัทเทจะเอาอะไรมาฟรีอ่ะ
ห้าพออ่ะพี่ชายห้าพอเหรอ
แมนยูห้าโพล
ห้าพอเลยเหรอ
เพราะว่ามัทเทไม่มีทางฟรีแล้ว
อืมไม่เหลือหรอก
มันได้กันเยอะอยู่นะ
ตอนนั้นตอนผมตอนตอนผมหาไปเล่สี่หมื่นผมพูดคำนี้แหละสองวันต่อมาเท่านั้นแหละฝันร้ายมาเยือน
เฮ้ยแต่ไอแต่ไอคอนอ่ะคนมันต้องเลือกคนแต่มันต้องเลือกการ์ดไอคอนแล้วมันก็ต้องเลือกกิจอย่างนี้นะเว้ยถึงจะได้นะเว้ยอย่างนั้นมันก็ต้องเติมเป็นหมื่นอ่ะมันถึงจะได้มาเปิดการ์ดไอคอนอย่างนี้นะเว้ย
อืม
ไปสร้างประวัติศาสตร์
แล้วได้มันเทได้อะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์เราอ่าเราเปิดเราเปิดตั้งเท่าไหร่ สองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นไม่เป็นได้เลย
โรนลโดเขาชอบใครวะ
โรนัลโดเขาชอบมาเซโล
โรนลโด
เขาชอบเป๊ปซี่
เฮ้ย โอ้ใส่เมสซี่คือแตกเลย
สามพันได้ไหมล่ะสามพันได้ไหมล่ะ
เขา
พอใส่เมสซี่อะแตกเลย
เขาชอบยาเมา
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ชอบเลยเขาไม่ชอบเลยไอเด็กเหี้ยยามาอะมันไปกวาดขยะหาพ่อมันได้ไงอะ
นะ เฮ้ยอันนั้นมันหมายถึงน้องน้องชายบ้าตัวอา
มีคนเสนอให้มากกว่าเหรอแต่ว่าพี่มอง
ไลอัน
ผมว่าเอาเอาเอาคนเกาหลีเนี่ยใส่เหี้ย
ว่า เองขายไปก่อนก็ได้นะเอาเงินพี่เสียดายเองเปิดกิจมาแล้วเอามาขายพี่ถูกมัน <coughs> พี่ว่า
เปิดจิตเจ๊งมันก็ต้องมาอยู่ในใบนี้แหละ
อันนี้ก็ได้นะ
คนมันจะรวย
กิจมัน
ก็แล้วแต่เองอ่ะถ้าเองอยากต้องการมิตรภาพจากพี่เอส
มันช่วยอะไรไม่ได้วะ
มิตรภาพมันแดกไม่ได้
ราคาถูก
มิตรภาพมันแดกไม่ได้บางทีอะ
พี่ต้องจ่ายตังค์ทุกตัวผมแล้วล่ะถ้ามิตรภาพมันแดกไม่ได้พี่
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงคนอื่นไงไอ้สัตว์เข้าใจเปล่า
นะ ถ้าต้องจ่ายผมก็เป็นแสนน่ะผมบอกเลยตัวที่เอาไปทั้งหมดอ่ะ ฮะ
ไม่ใช่กูหมายถึงคนอื่นสิ
มิตรภาพมันแดกไม่ได้อ่ะ
ก็หมายถึงคนอื่นสิสัตว์
โอเคโอเค
เออเฮีย <coughs> หมายถึงคนอื่นดิ
แต่ตรงเนี้ย
พี่เวียนว่าผมจะหมดไฟบ้างถ้าเกิดผมตีแตกอะ
แต่ตรงเนี้ยผมกำลังลุ้นอยู่เนี่ย
พี่เวียน
เฮ้ยอองลีงออกไปแล้วนะบอลไวๆเลยนะ
เออใช่มันออกอยู่นะพี่มันขายนอกตัวพันสองพัน
ไม่มามาทิอุสผมไม่ขายอยู่แล้วมันมาเทถ้าผมได้มา
พี่เวียนว่าผมจะหมดไฟไหมครับพี่ชายผม
สี่พันหน่อได้ จัดไปน้องสี่พันได้
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่ดอนได้คิวแรกก่อนนะ
พี่เวียนถ้ามันติดมันแพงป่ะไอ้ดูเนี้ย
สี่พันจัดไป
แพง
โอ้โห
M อ่ะ M เจ็ดร้อยอ่ะถึงจะดูเยอะนะเว้ย
ใครซื้ออ่ะ
ไอ้
แต่จริงๆ
เอา
เหี้ย
แต่มี
ไม่เยอะ
ยกไอดีไปดิยกไอดีไปดิยกเนี่ยเอาไปเลย
มีมีเซนไง
เออ แถมไอดีด้วย
เสียจีก็เอาแน่เพื่อเพื่อเสียจีก็สู้ตัวเนี้ย
สู้
อ่า
ยังไงใคร
แน่ๆ
รออะไรอ่ะพี่ตัวเดียวแล้วแล้วแล้วชาติไหนกิจมันมาบาลงดอร์ชาติไหนกิจมา
ใครถ้าอยากเป็นหัว ถ้าใครอยากเป็นหัวแถวอ่ะ
คือเอาง่ายๆมึงเก็บกระเป๋าไปเที่ยวเมืองจีนได้เลยบอล
ไปผมไปเที่ยวจีนมา
ถ้าใครอยากเป็นหัวแถว
ผมไม่อยากเป็นหัวแถวว่าท่านผู้ชม พีเอสผมเอาเลยนะพี่พี่ชายผม
เออ ติดบอลภาพแม่งมาแสบตาจัด
เอางี้พี่ให้กำลังใจผมหน่อยพี่ชายว่าผมเป็นหัวแถวไหม
เอ้า
หัวแถวแล้วแบ่งไหม
เฮ้ยผมใส่เสื้อโดแป๊บผมใส่เสื้อโดแป๊บ
ไม่แล้วหัวแถวอ่ะแบ่งไหมแค่นั้นอ่ะ
เย้ย ผมมีเสื้อโดติดอยู่ในห้องว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ใส่ไปทีไรแม่งมาทุกทีว่ะ
เฮ้ย
คน
มา
พูดพูดแบบแล้วไปเลยอ่ะ
คนเขาขำกันละตี
เฮ้ยหัวแถวอะแบ่งไหมไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยมึงกลับมาก่อนดิ
ไอ้เหี้ยมึงแบ่งหางแถว
หุ้นน่ะ
ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้มาเท
ไหม
หุ้นแล้วแล้วหุ้นน่ะแบ่งหุ้น
เดี๋ยวซื้อให้
อ่า
ไหม
อ๋อเทซื้อให้ว่ะ
เดี๋ยวซื้อมาเทเลย
เออ <coughs>
มาท่านผู้ชมฟังผมคลิกนี้คลิกนี้ก็คือสองหมื่นบาทที่กูเติมไปเลยเนี่ยไอเนต้าสองตัวเฮี้ยเนี่ยคือเปิดออกมาได้เฮี้ยสองตัว เงินมันอยู่ในอากาศ ถ้าอยากได้
อากาศเนี่ย
ก็คว้ามันมาแค่นั้นแหละ
เองต้องขอคาถาคาถาจากพี่ตีไว้บอล
อืม
แต่กูมองว่าติด
เงินแม่งอยู่ในอากาศวะ
แต่กูมองว่าติดกูมีภาพอ่ะกูเห็นภาพอ่ะ
กูมองว่าไม่ติด
เฮ้ย
อ่ะตี
อ้าว
มึงหมิ่นไอสัตว์
และชะตาผมใครกำหนดวะถ้าไม่ใช่ผมเองอะมาไอ้สัส
มึงสร้างประวัติศาสตร์แล้วนะอานายมึงอ่ะ
เงินแม่งอยู่ในอากาศไอ้เหี้ย
ตีเล็ก
ตีเล็ก
สายป่านคุณสั้น ไม่นานบริษัทคุณจะเจ๊ง
ตีเล็ก
<laughs>
ถ้าคุณกดคำว่าอัปเกรด
จำไว้ตีเล็ก ถอนขนนกกับขนไก่อ่ะมันใช้เวลาเท่ากันแต่เนื้อไก่อ่ะมันได้เยอะกว่า
ผมเป็นห่วงคุณนะตีเล็ก
ถ้ามึงกด
<laughs>
บริษัทคุณจะเจ๊งทันที
กูจะเปิดใหญ่กว่ามึงสิบเท่าแล้วกูก็จะมาเหยียบหน้ามึง
เตือนมึงแล้ว ไม่กูเตือนแล้วนะ
ไปพี่น้อง
Let's fucking
เฮ้ยเฮีย
ตีเล็ก ไม่เป็นไรนะตีเล็ก
ตีเล็ก
กูเตือนแม่งแล้ว
สายป่านมึงสั้น
แม่งไม่มีใครฟัง
ต้องไปตั้งบริษัทใหม่แล้วอย่างนี้
ใครได้ปั๊มหัวใจบอลขึ้นมาดิ
กูบอกมึงว่าอะไรอย่าแข่งเรื่องราคา
ใครก็ได้ปั๊มหัวใจบอลขึ้นมาก่อน
ไอ้เหี้ย พ่อมึงนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยพอเลยอย่างนี้พอเลย แม่งหลอกเด็กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
หลอก
หลอกใครวะ
หลอกใครอ่ะ หลอกใครอ่ะ
หลอกเด็กหลอกเด็ก
หลอกเด็กเลยอย่างเงี้ยแตกได้ไงวะ
โอ้โห
กลับไปต่อแถวใหม่นะบอล
โอ้หวยงอมใหม่เหี้ย โอ้
ป้างคนสั้นตีเล็ก
กูหมดไฟจริงกูหมดไฟจริงเหี้ยหมดไฟจริง
เฮ้ยแต่วันนี้ผมได้เงินจากการีน่ามาเยอะมากเลยเนี่ย หมื่นแปด
เอาพี่ได้ไงผมได้ไหม
หมื่นหนึ่ง
พี่ได้ผมได้ไหม
เดี๋ยวก็ได้น้องโอ้โหอานายมือก็ได้แล้ว
อย่าทำโหได้เงินไกลหน้ามาเยอะหมื่นแปดหมื่นหนึ่ง
ตัวสร้างประวัติศาสตร์ แต่เติมไป
ผมได้
เลิกรั่ว
เท่าไหร่
อะไรจากการีน่าบ้างดีกว่าผม
เติมห้าหมื่น
แต่เติมไปสี่แสน
ได้อะไรจากการีน่า
ป่วย
ห้า
บ้าง
เติมสี่แสนห้าได้มาหมื่นแปด
หมื่นแปดหมื่นหนึ่งเหี้ย
เฮ้ย
ใส่
ใครคิดเลขให้พี่กูเนี่ย
ใส่ใส่พานผมแม่งสั้นว่ะพี่
ตาย
แต่จังเหลือของตี
ตายว่ะ
ตีดิสปอน <coughs> ดิสปอนน้อง
เฮ้ย
น้องชายของพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยของจริงนะอ้อนคนเนี้ยผมบอกเลยนะคนนี้ของจริงนะ
จะตายแล้วน่ะน้องกูอะ
ฟอรันอะไรวะฟอรันปีไหน
จะตายแหละไม่ตายแหละ
ถ้าอาเฮียเขาลงมาเองแล้วก็ ถือว่าเป็น
จะตายอยู่แล้ว
ฟอรันปีเนี้ยกูตีเองเนี่ย
เฮือกสุด เฮือกสุดท้ายในชีวิตของพี่แล้ว
เออนี่ถือเป็นการเปิดการ์ดครั้งสุดท้ายนะ
รับยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเฮียหมดไฟว่ะ โอ้บ๊อบบี้ชาวตันก็ไม่ได้เล่นโอ้ ทุกอย่างจบแล้ว ผมดูพี่ตีดีกว่าพี่ชายผมพี่ตีตีอะไรพี่ แม่งควยงอมว่ะ
ตีเฮียอะไร ทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย
เงินแม่งอยู่ในอากาศวะ
คืออะไรไว้เป๊ปวันเนี้ย บอกพี่ดีดิ
พอเลยกูพอเลยกูหมดไฟแล้ว
โอ้ยผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ให้พี่เอสดูเลย
หมดไฟผมหมดไฟแล้ว
เล่นนั่งทำเฮียตั้งนานไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเนี่ย
ดูลุ้นอันนี้คือดับพี่พี่เลือกตัวมา
ไม่ก่อนดับอ่ะมึงมึงมึงเดี๋ยวเพิ่งเลือกมึงไปเปิดก่อนให้หมดอ่ะหมื่นหนึ่งมึงอ่ะข้างล่างอ่ะ